มาแล้วครับ โหหอมเลย ตอนนี้ วิเยอะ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  คอนบันวะ ideaxtv ครับ วันนี้เราจะมากินราเมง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 หลายๆคนสงสัยว่า มันแปลกตรงไหนการกินราเมง วันนี้นั่งอยู่ในยาโยอิ กับน้องไข่มุก
น้องสาวค่ะ น้องสาว
<laughs> ขอปรับขอเป็นน้องสาว ชอบหลอดมาก หลอดเป็นอะไรกระดาษ หลอดเป็นกระดาษนะครับ รักโลก ตอนแรกว่าจะเอากลับบ้านไปใช้ต่อไม่ทันอ่ะ
ยุ่ยก่อน
กินยังไม่ทันหมด มันยุ่ยก่อน มันก็จะมีวิธีการกินราเมง นะฮะ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่า ดูมาพอสมควร แล้วก็ลองกินตามเขา ที่มันก็ได้ประโยชน์ เช่น กินยังไง ไม่ให้ร้อน กินยังไงไม่ให้มัน สะบัดเลอะเสื้อ มาแล้วครับ โหหอมเลย
<laughs> คนที่ไหน
นี่อะไรครับ
หมูย่างกระทะร้อน
อ๋อ กิมจิอันนี้อะไร อ๋อซูมิโซะเสร็จพ่อแน่นอน
เพราะลูกไม่กิน
พริก
พริกป่นรับเป็นพริกป่นไทยหรือญี่ปุ่นดีคะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ หอมมาก หอมมาก ทุกครั้งนะครับก็จะต้องเมื่อก่อนมันจะมีตั้ง เนาะตามโต๊ะเป็นพริกญี่ปุ่น
เป็นขวด
ขวดเล็กๆเป็นขวดเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ได้เก็บไว้เพราะว่า
New normal
New normal โควิดเพราะว่า ของทุกอย่างที่ตั้งไว้มันจะถูกสัมผัสจากมือของหลายๆคน เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่จะเป็นคนจัดให้ใส่ถ้วยมา ผมชอบใส่เพราะว่า มันได้รสชาติ ความหอมจะเพิ่มขึ้น ตัวพริกญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะมีงา เนาะมีงาขาวงาดำซึ่งจริงๆรวมๆแล้วผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่ากินราเมงต้องมี ปกติถ้าเป็นก่อนยุคโควิดผมจะยกซด แต่ตอนนี้ เราไม่เสี่ยงซด เราก็ใช้ช้อนแล้วกัน ก่อนอื่นใส่พริกก่อน ใส่เลย นะสีสันก็จะสวยขึ้นนิดนึงอ่ะจอนอีก อุ้ยเยอะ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  มันแก้เอือมได้แก้เลี่ยนนะครับแล้วก็จะทำให้หอมเห็นไหมมีงาลงไป ไปดูก่อนร้อนหรือเปล่า ก็ร้อนพอประมาณปกติกิน เส้นแล้วก็จะซดน้ำตามนะอย่างที่บอกว่ายุคโควิดอันนี้ไม่ชัวร์ แต่เวลากินนะครับ ใช้วิธีซูดเข้าไป เขาบอกใช้วิธีซูดเข้าไปแล้วอากาศมันจะเข้าไปมันทำให้ไม่ร้อน และอีกอย่างหนึ่ง การกินราเมงต้องล็อกเส้นให้เป็น เช่น ถ้าซูดแรงมันสะบัด คอยจับไว้ เนี่ยเห็นไหมกระเด็น เห็นไหม มันจะมีอารมณ์สะบัดของมันอยู่
ซุดแรงไปก็จะติดคอนะ
รุนแรงไปก็ติดคอ
ราเมงแชมเปี้ยนของยาโยอิเขาว่าเป็นสูตรดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลย เมนูที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าลองแล้วติดใจครับ มีความมันเข้มข้น มันหอมมากไม่รู้หอมอะไรหอมธัญพืชหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเวลากินกับต้นหอมญี่ปุ่นซอยชิ้นใหญ่ๆมันกรุบกริบดี ตัวเส้นเนี่ยลวกแบบหนึบๆนิดนึง แบบที่เขาเรียกว่าอาดานเต้ คืออารมณ์แบบกินสปาเกตตี้แบบนั้นเลย จะให้ดีต้องมีพริกญี่ปุ่นโอ้ยหอมขึ้นไปอีก ไม่ได้เผ็ดจี๊ดนะแต่ช่วยให้หอมแล้วก็ร้อนขึ้นมานิดนึง ราเมงมาใหม่ๆเนี่ยมันร้อน มันก็มีวิธีกินไม่ให้มันร้อน ก็ด้วยการซูดเข้าปากไปแบบนี้แหละฮะ เพราะลมที่ซูดเข้าปากไปเนี่ยมันไปช่วยลดความร้อนได้ดี
ไข่มาแล้ว โอ้ว้าว
และเวลาซูดราเมงเข้าปากเนี่ย หลายๆคนบอกว่าลองแล้วมันสะบัดมันเลอะ ก็ไม่ยากครับ เอาตะเกียบประคองไว้นะฮะ หรือเขาเรียกว่าล็อกเส้นนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ซูดแรงแค่ไหนมันก็ไม่สะบัด
กินแบบซูซาร์ได้เฉพาะในร้านอาหารญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ผมชอบราเมงแชมเปี้ยนเพราะว่า ตัวน้ำซุปจะหอม รสชาติแบบกลางๆ รสชาติกลางๆแล้วมันจะมีความหอม ธัญพืชหอมพวก งาหรืออะไรพวกนี้นะฮะซึ่งบอกไม่ถูกแล้วก็มีความมันในระดับที่นิดนึงพอประมาณ ข้อดีของการกินราเมงก็คือ ไม่ต้องเติม การที่กินง่ายครับ สดน้ำ
โอ้ยร้อน
รสชาติเป็นไง หวานซอสหวาน
ค่อนข้างเค็มหวาน
ซอสมีกลิ่นงาเค็ม นิดนึง ต้องกินกับถั่วงอก แก้ตัดเลี่ยนได้ดี เพราะฉะนั้นอาหารญี่ปุ่นกับอาหารเกาหลีเนี่ย เครื่องเคียงมีความสำคัญ คือเขาให้มามันมีเหตุและผล ครับเนี่ย ตัวซอส มีความเข้มข้น มันต้องตัดด้วย ถั่วงอกอ่ะ แล้วมันแก้กันได้ดี นี่เราสลัด
น้ำสลัดก็จะเปรี้ยว
สลัด อ๋อไม่ใช่เหมือนสลัดที่เราเคยกินอันนั้นจะหวาน
ๆก็อันนี้มันหวานอยู่แล้วเขาก็เลย
พอเปรี้ยวเข้ามา
ทำให้มันตัดกันเหมือนกัน
เหมือนกับ อาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ แบบว่า เขาจะมีกินตรงนี้แล้วไปต่อตรงนั้น แล้วมาจบด้วยตรงนี้ เช่น ทุกเมนูส่วนใหญ่ทุกเมนูนะจะมีขิงดอง
อืม
ขิงดองเนี่ยเป็นตัวจบสุดท้าย คือเรียกว่าล้างปาก กินเสร็จแล้วจบด้วยขิงดองล้างปากแล้วจะก่อนที่ไปต่อเมนูอื่น นะเป็นอย่างนี้ กิมจิ
กิมจิรสชาติเป็นยังไง
ลองดิ อืม เฮ้ยรสชาติข้าวเบา กินได้กินได้กินง่าย กินไม่แรง รสชาติเบาๆ นี่ถ้ายกชามได้ป่านนี้หมดแล้ว
หมดแบบพนักงานไม่ต้องล้าง ล้างให้เรียบร้อย
มัน ต้องล้างไงมัน
ทีก็มีคำถามว่าคนเรา ทำไมต้องหาอะไรที่ยุ่งยากกับการกินนะฮะกินกินแล้วก็อิ่ม แต่ผมว่าการที่เราทำอะไรให้มันกินสนุกขึ้นกินอร่อยขึ้นนี่สิสำคัญ อย่างน้อยๆก็กินหมดชามคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อันนี้ดีกว่า
แผ่นแทน เรียบร้อยครับจบ อุ้ยไข่